สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซันนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับคอนเทนต์เราจะมาคุยกับเรื่องระบบตู้กาชาใหม่กันนะครับผมว่ามีการทำงานยังไงเนาะแล้วก็เราจะมาดูด้วยว่ามี4ดาวอะไรบ้างซึ่งณเวลาที่ผมอัดมีประกาศออกมาจากทาง Official แล้วว่าแบนเนอร์หน้ามี4ดาวอะไรบ้างและอาวุธเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะ ไปดูกันเลยนะครับก่อนไปก็ เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาคุยเรื่องแรกกันเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบตู้ใหม่นั่นเองนะครับผมก็เรามาคุยกันก่อนนะอันดับแรก ตู้ใหม่นะมีรูปแบบยังไงบ้างนะครับรูปแบบของมันคือจะมี2ตู้นะครับ ตู้หนึ่งจะเป็นตู้ยูล่าตู้หนึ่งจะเป็นตู้อัลเบโด ซึ่งทั้งสองตู้นี้มีตัวละคร4ดาว rate up เหมือนกันนะครับผมมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเราผมจะไปพูดอีกทีนึง แล้วก็การคิด pity rate จะคิดรวมกันนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสมมุติกดตู้ไหนตู้หนึ่งเนี่ยอีกตู้หนึ่งก็จะได้รับที่กดไปด้วยก็คือถ้าสมมุติกดตู้ยูล่าไป10 roll แล้วสลับมากดตู้อัลเบโดก็จะ อีก10 roll ก็จะนับรวมเป็น20นะครับผมแล้วสมมุติ20นั้นเราไม่ได้กดแล้วตั้งพอหมดกิจกรรมนี้ไปปุ๊บตู้ตัวต่อไปเป็นตู้อิโตะเนี่ยตู้อิโตะก็จะมีอยู่20 roll ที่เรากด ซึ่งการนับ roll จะไม่นับรวมกับตู้อาวุธกับตู้ถาวรตามปกติก็ไม่นับอยู่แล้วนะครับผมต่อไป pity rate การคิด pity rate คิดเหมือนตู้กิจกรรมตัวละครทั่วไปเลยครับก็คือการันตี5ดาวอยู่ที่90 roll soft pity ตั้งแต่75 roll up ใช่ไหมครับผมก็ปกติเลยนะครับสำหรับหัวข้อตรงนี้ โอเคครับตอนนี้ตัดกลับมาในเกมนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องว่า ตู้หน้ามีอะไรให้กดกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวสีดาวอาวุธอะไรต่างๆมีอะไรบ้างนะซึ่งณเวลาที่ผมอ่าน Official ก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับซึ่งเรามาเริ่มที่ของ Albedo กันก่อน Albedo ก็จะมีตัว5ดาว rate up เป็น Albedo นะครับผม แล้วก็จะมี4ดาวก็จะมีตัวละคร6ดาวเป็นเน็ตครับผม ก็มีน้องโนเอลแล้วก็มีโรซาเรียนะฮะตัวนี้ค่อนข้างดีนะ buff ให้ยูล่าค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันนะครับผมนี่ส่วนนี้คือตู้ของยูล่าก็เหมือนกันเลยตามที่ผมบอกว่า4ดาวมันจะเหมือนกันเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนแค่ตัว rate up หน้าตู้นะครับผม ส่วนอาวุธนะครับผมอาวุธก็จะมีดาบประจำตัวของยูล่านะครับผม ก็จะเป็นThe Song of Broken Pine เนาะ แล้วก็จะมีดาบอีกอันนึงก็จะเป็น Freedom Sword นะครับผมก็โอเคนะฮะส่วน สี่ดาวก็จะมีธนูอันนี้ชื่ออะไรแล้วอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ะธนูกับหนังสือเนี่ยผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรแล้ว ดาบใหญ่รีสกิล แล้วก็เบนแล้วก็ไลออนลอนะครับผมนี่คือประมาณนี้นะฮะสำหรับ patch หน้ามีอะไรกันบ้างก็มีประมาณนี้เลยก็เลือกสุ่มตาม ชอบอวยยูล่าสุ่มยูล่าอวยอาเบโด กดอาเบโดครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำระบบใหม่แล้วก็ patch ตู้หน้ามีอะไรให้สุ่มบ้าง ซึ่ง patch น่าจะเปิดได้เล่นกันในวันที่ 24 ตอน 10 โมงนะครับผมแต่จริงๆ 9 โมงก็เข้ากันได้แล้วเลยครับผม ก็ในคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะสวัสดีครับ see you next video นะครับผม